สวัสดีค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติ ที่สำคัญอย่างยิ่งเลยคือได้พบกับท่านผู้ตรวจราชการกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนท่านเกษมานิมพันธ์ ซึ่งท่านเป็นผู้ตรวจราชการที่ มีความเชี่ยวชาญในการดำเนินงานเป็นผู้บริหารระดับสูงของกรมพินิจค่ะ ซึ่งท่านจะมาให้สัมภาษณ์กับเราและอีกท่านหนึ่งคือ รองศาสตราจารย์สุปานีเสนานิสัยท่านเป็นนายกสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และที่สำคัญคือท่านเป็นประธานเครือข่ายพยาบาลเพื่อการควบคุมยาสูบแห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะท่านวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ท่านทั้งสองท่านนะคะในเรื่องของการดำเนินงานการควบคุมยาสูบในบทบาทของพยาบาลและในบทบาทของกรมพินิจที่ได้กล่าวในเรื่องของนโยบาย การคุ้มครองดูแลปกป้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมยาสูบที่กำหนดนโยบายในเรื่องของการคืนคนดีสู่สังคม
ในเรื่องของยาสูบเรื่องบุหรี่นะคะเราพูดถึงบุหรี่นะคะต้องเป็นที่ทราบกันดีนะคะและก็เป็นที่ยอมรับเลยว่าเด็กเยาวชนเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น นะคะก็จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่และบุหรี่เองก็เป็นพื้นฐานอันดับด่านแรกๆเลยที่นำไปสู่การเสพยาเสพติดประเภทต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้น่าห่วงมากเลยกับอนาคตของชาติของเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะเด็กเยาวชนที่อยู่ในความดูแลของกรมพินิจนะคะทั่วประเทศทั้งในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเนี่ยต้องยอมรับว่าเด็กผ่านการสูบบุหรี่มา เกือบ 100% นะคะซึ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะทางกรมพินิจเองก็พยายามที่จะขับเคลื่อนในการที่ให้เด็กเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ให้ลดละเลิกยาสูบหรือยาเสพติดต่างๆให้ได้นะคะก็จะมียุทธศาสตร์ในเรื่องของการบำบัดแก้ไขฟื้นฟูเด็กและเยาวชนนะคะเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วก็ได้กลับไปสู่ครอบครัวและชุมชนอย่าง มีคุณภาพและมีอนาคตที่ดีนะคะซึ่งในส่วนของกรมพินิจเองก็ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์นะคะทางท่านประธานเครือข่ายพยาบาล นะคะท่าน วิทยากรที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะท่านดร.ผ่องศรี ศรีมรกตด้วยนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะที่เป็นทีมงานที่มาทำแผน จัดทำแผนพัฒนาสถานพินิจและศูนย์ฝึกให้ ปลอดบุหรี่ 100% ซึ่งอันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเครือข่ายที่เข้มแข็งมากเลยโดยเฉพาะเครือข่ายพยาบาลนะคะเพราะตรงกับนโยบายของกรมนะคะที่ต้องการให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในความดูแลลดละเลิก บุหรี่และก็ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะซึ่งทางกรมเองก็มีเรื่องของการจัดทำโปรแกรมบำบัดยาเสพติดของเด็กอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กกลุ่มเสพกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มติดแต่วันนี้เรามี องค์ความรู้เพิ่มขึ้นที่ทางเครือข่ายทางอาจารย์เข้ามาจัดทำแผนเพื่อแก้ไข การเลิกยา โดยเฉพาะบุหรี่ นะคะซึ่งเป็นพื้นฐานเลยต้องยอมรับว่ามันเลิกยากจริงๆนะคะแต่ณวันนี้เราเริ่มเห็นอนาคตของเด็กแล้วค่ะว่าวันนี้เด็ก ในวันนี้นะคะถ้าได้รับการพัฒนาได้โปรแกรมบำบัดที่ดีได้แก้ไขได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก็มองไปถึงอนาคตของเขาด้วยว่าเขาจะต้องเป็นคนดี ของสังคมได้อย่างแน่นอนค่ะอาจารย์
มีนโยบายในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมให้การปฏิบัตินี้มีความ ยังปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนท่านมีแนวทาง
ค่ะ
กำหนดไว้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ในส่วนของแนวทางมาตรการของกรมนะคะนอกจากบำบัดแก้ไขเด็กและเยาวชนให้ลดละ นะเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาให้ดีขึ้นแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่สุดบุคลากรก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดซึ่งจะต้องได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่หรือยาเสพติดอื่นๆนะคะซึ่งบุคลากรจะต้องนำความรู้ที่ได้รับนะคะจากการอบรมครั้งนี้นะคะที่ได้รับจากอาจารย์จากวิทยากรนะคะนำไป
ค่ะ
เอาไปใช้นะคะเอาไปแก้ไขบำบัดแล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะซึ่งมาจากการที่ทางเครือข่ายพยาบาลกับกรมพินิจร่วมมือกันจัดทำแผนขึ้นมาเพื่อพัฒนา เด็กเยาวชนและให้เป็นสถานพินิจและศูนย์ฝึกในปลอดบุหรี่ ได้อย่างแน่นอนซึ่งตรงนี้มันเหมือนกับว่าต้องทำงานร่วมกันนะคะทั้งเครือข่ายทั้งกรมพินิจนะคะณวันนี้ต้องยอมรับว่ากรมพินิจทำคนเดียวก็ไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ต้องมีเครือข่ายต่างๆและเครือข่ายที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเครือข่าย
ค่ะ
พยาบาลเพื่อควบคุม ยาสูบนะคะแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งท่านประธานด้วยนะคะที่เข้ามาช่วยภารกิจของกรมพินิจนะคะให้เป็นไปตามนโยบายของกรมและเด็กและเยาวชนจะต้องกลับไปพัฒนาประเทศชาติและเป็นคนดีของสังคมได้อย่างแน่นอนค่ะ
เยาวชน กลุ่ม ที่ได้รับข่าวนี้ก็จะรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นเยาวชนที่ทางกรมพินิจ
ค่ะ
ได้ดูแลปกป้องรักษาให้อยู่ภายใต้กรอบของ ได้รับความยุติธรรม
ค่ะ
ส่งคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพ และ
ค่ะ
โดยเฉพาะครอบครัวและชุมชนมีส่วนร่วมอันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ท่านได้กล่าวถึง
ค่ะ
ในเรื่องนี้นะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารทุกระดับของกรมพินิจ การดำเนินงานตรงนี้ได้สอดคล้องในระดับกรม รวมถึงจากนโยบายสูงสุดของประเทศคือ
ค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวง
ค่ะ
ยุติธรรม
ค่ะ
ท่านได้ดำเนินการและก็ได้ทราบข่าวว่ากำหนดนโยบายชัดเจน และผู้บริหารตอบรับอย่าง มีประสิทธิภาพที่จะดำเนินการต่อไปให้ศูนย์ฝึกทั้ง 19 แห่งของกรมพินิจเนี่ย
ค่ะ
มีการดำเนินการได้มีประสิทธิภาพท่านมีอะไรจะเสริมอีกสักนิดไหมคะ
ค่ะก็ <coughs> ตามนโยบายนะคะที่ท่านกระทรวงยุติธรรมเองนะคะโดยท่านรัฐมนตรี ยุติธรรมท่านประจินท่านพลเอกประจินจันตองแล้วก็ท่านเป็นรองนายกด้วยนะคะตลอดจนท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมท่านศาสตราจารย์นะคะท่านวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตและที่สำคัญที่สุดอธิบดีกรมพินิจนะคะท่านสาการเพชรนรินทร์นะคะก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนะคะนอกจากไม่ใช่บุหรี่อย่างเดียวนะคะรวมไปถึงยาเสพติดทุกประเภทเลยที่เข้ามาสู่เด็กและเยาวชนในความดูแลของกรมพินิจนะคะซึ่งนโยบายนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เด็กไปกระทำผิดซ้ำนะคะจะเห็นว่าตอนนี้มีนโยบายในเรื่องแก้ไขเด็กและเยาวชนที่อยู่ในความดูแลแล้วยังมีการติดตามเด็กเมื่อออกไปจาก
ค่ะ
สถานพินิจหรือศูนย์ฝึกนะคะว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่าเราจะมีการติดตามเด็กที่ออกไป
ค่ะ
นะคะในเรื่องของการใช้ยาเสพติดโดยเฉพาะในระยะ1 ปี นะคะนอกจากนี้ยังมีการติดตามเด็กและเยาวชนที่ปล่อยไปแล้วนะคะ เป็นระยะระยะนะคะทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วยังต้องการให้เด็กกลับไปใช้ชีวิต ที่ มีการดำเนินชีวิตอย่างปกติสุข นะคะก็โดยการให้ไปเยี่ยมบ้านนะคะไปให้ความช่วยเหลือไปสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาต่อการทำงาน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนให้ประสานกับเครือข่ายนะคะเพื่อรองรับเด็กเมื่อออกไปแล้วอะได้มีอาชีพนะคะซึ่งตอนนี้ทางกรมก็ได้มีการจัดประชุมเครือข่ายของหน่วยงานสถานที่ศูนย์ฝึกทั่วประเทศเลยนะคะให้เครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งรัฐทั้งเอกชนเข้ามาประชุมหารือกันในเรื่องของการแก้ไขเด็กและเยาวชน นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการป้องกันยาเสพติดการป้องกันการกระทำผิดการให้เด็กเยาวชนได้มีการศึกษาได้มีอาชีพเพราะเราเห็นว่าถ้าเด็กออกไปแล้วมีการศึกษามีอาชีพไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี้นะคะเด็กจะต้องเป็น
ค่ะ
เด็กและเยาวชนจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นเด็กดีของสังคมได้ และที่สำคัญที่สุดเขาก็เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญที่จะต้องไปพัฒนาประเทศชาติต่อไป อันนี้ทางกรมพินิจเองก็ต้องขอบคุณเครือข่าย ขอบคุณท่านประธานนะคะ ท่านอาจารย์ด้วยนะคะที่สนับสนุนภารกิจของกรมนะคะ เราเชื่อมั่นว่าประเทศไทยนะคะโดยรัฐบาลนี้นะคะ แล้วก็ท่านรัฐมนตรี ท่านผู้บริหารระดับสูงทุกภาคส่วนทุกท่านนะคะก็สนับสนุนภารกิจนี้นะคะ แล้วก็อยากจะเห็นความสำเร็จของภารกิจนี้ อยากจะเห็นเด็กและเยาวชนทุกคน ลดละเลิกเรื่องบุหรี่เรื่องยาเสพติดอย่างแน่นอน เพราะอันนี้เราถือว่าเป็นภัยอันตรายที่สุดเลย ที่จะบั่นทอนให้เด็กของเราเนี่ยประพฤติตัวเสียหายนะคะ อันนี้ต้องบอกว่ากรมพินิจโชคดีนะคะที่มีเครือข่ายโชคดีที่มีโดยเฉพาะตอนนี้ก็ในเรื่องยาเรื่องบุหรี่นะคะ
ค่ะค่ะ
มีเครือข่ายพยาบาลควบคุม ยาสูบแห่งประเทศไทย นะคะ ท่านอาจารย์ได้เข้ามาช่วยกันนะคะเริ่มมองเห็นอนาคตนะคะว่าเด็กของเราออกไปแล้วนี่ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะค่ะ
ฉันดีใจมากเลยนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินว่าจะมีการติดตามเด็กที่
ค่ะ
พ้นออกไปจากศูนย์ฝึกแล้วเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
ได้ทราบว่าเด็กมาอยู่ประมาณ6 เดือนใช่ไหมคะหรือว่าปีนึงหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการติดตามเนี่ยมีความสำคัญมากเลยไม่ว่าจะติดตามเรื่องยาสูบไม่ว่าจะติดตามเรื่องคุณภาพชีวิตหรืออะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนมากเราทำงานแล้วเราไม่ค่อยติดตามใช่ไหมพอไม่ติดตามปุ๊บเนี่ยปัญหาต่างๆมันจะตามมามันจะกลับไปอีรอบเดิมเพราะฉะนั้นการที่กรมพินิจมีนโยบายในการติดตามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าถ้าทำอย่างเข้มแข็งเนี่ยนะคะจะทำให้แก้ปัญหาพวกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้ยินท่านพูดถึงเรื่องการติดตามเนี่ยดีใจมากเลยค่ะว่ามันจะสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
มากเลยค่ะแล้วก็หวังว่าเด็กคงจะไม่กลับเข้ามาอีกในศูนย์ฝึกนะคะ
ค่ะ ค่ะ